มีแต้มแล้วครับ นี่ ดิ้นติ๊กติ๊กติ๊ก เสียงดิ้นแต๊กแต๊กเมื่อกี้ไปใส่ เบิ่งหลังนี่ก่อนครับ เบิ่ง เบิ่ง หอยตรงโตนเลยครับ แนมเห็นโตเลยครับ ใส่สวยพู้น โอ้ย ติด เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย นี่ นี่ครับ นี่ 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 โอ้ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ตั้งกล้องก่อนครับ ดิ้นดิ้น สวัสดีครับ วันนี้พามาใส่เบ็ดอีกแล้วครับ มื้อนี้ เป็นหมายหลังบ้านครับผม ใส่เบ็ดใหม่มานำ ใส่เบ็ดใหม่มาพร้อมครับ ได้กะปูมาหน่อยหนึ่ง จับกะปูครับ ไปหาเขียดเมื่อคืนนี่ ได้เขียดมา 10 กว่าตัว กับกะปูอีก 10 กว่าครับ เบ็ด 30 มื้อนี้ อย่างละเคิ่ง บ่เคิ่งดอก กะปูหลายกว่า กะปูเกือบๆ 20 ลองเบิ่งครับ หลังบ้าน ใส่ฮวก ใส่ไส้เดือนมาหลาย ใส่ขี้เดือนมาหลายล่ะ ฮวกก็ใส่หลายเทื่อล่ะ เปลี่ยนบ้างครับ นี่ เขียดก็ใส่ไปแล้วเทื่อหนึ่ง แต่ว่าหากะปูบ่ได้ครับ ได้เต็มที่แค่นี้แหละ 17 18 ตัวนี่แหละ เดี๋ยวไปลองเบิ่งครับ ว่าสิเป็นจั่งใด เหยื่อกะปู หมายหลังบ้านครับ เดี๋ยวไปใส่เบิ่ง หมายนี่ขอบสาใหญ่ครับ ตัดกันกับทางน้ำออกไปนา น้ำสิไหลเข้านี่ได้ครับ สาใหญ่หลังบ้านนี่แหละ ตอนใส่ฮวกครับ หลังนี้ตอนใส่ฮวก เบ็ดหายครับ หาเบ็ดบ่เจอ ใส่ปูลองเบิ่งครับ นี่ อันนี้เอาปูมาใส่ มื้อนั้นเบ็ดหายครับ ใส่ปูลองเบิ่งสิเป็นใดมื้อนี้ มีแต้มแล้วครับ นี่ ดิ้นติ๊กติ๊กติ๊ก เสียงดิ้นแต๊กแต๊กเมื่อกี้ไปใส่แล้วล่ะ อุ้ย นี่ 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 นี่อยู่ครับ นี่ครับ คือนิ่งแท้ ดิ้นจนเมื่อยบ่นี่ ปลาค่อครับ มาแล้วครับ แต้มแรกครับ หมอใหญ่แห้งครับใส่สวย เก็บครับ หอยเลยครับหอยเลย เบิงหลังนี่ก่อนครับเบิงเบิง หอยตรงต้นเลยครับ นี่ ปลาคอด้วยใส่สวยครับเดี๋ยวติดกอเขา หอยเลยครับนี่ หอยเลย เห็นตัวอยุ่งสิแล้วครับหอยตรงตังเลย นี่ครับ ป <laughs> ลาคอครับใส่สวยเลยด้วย ขึ้นมาพันคอเขาครับนี่เลย นี่ครับ ยูบ โอ้ใส่สวยครับตัวนี้ เจ๋วเลยโอ้ยหัวปูไปหน่อยครับ ก็ใส่สวยใส่อยู่ กำเต็มครับ โอ้สวยเลย เก็บครับผมลูกใหญ่เลยครับ ดินเต็มขึ้นมั้งนี่ พันเลยครับ ใส่สวยใส่สวยครับผมเก็บเก็บ ใส่ใหญ่ครับเกือบเท่าแขนเลย อู้กินลึกโอ้บ่ลึกครับนี่ติดอยู่มุมปาก โอ้โห แท้อู้เสียงปลาสวบให้น้ำ ครับเรียบร้อย แต้มสวยครับแต้มนี่ เงี้ยกระปูครับได้ผลอยู่ กระปูหายากแห้งครับมุยไปหาสายปู เมื่อคืนไปรอจับเขียดกะ ได้มา นิดหน่อยครับแรงใส่ต่อโอ้ยพอดินจะมาเสียกพันเบิ่งเนี่ยมาอีกแต้มแล้วครับนี่นี่นี่ นี่ นี่นี่ให้กอเข่าตึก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  เกือบยางพานแล้วหลังนี่ แนมเห็นตูเลยครับใส่สวยพูด โอ้ติดติด โอ้ดินดินครับโอ้นี่ แจ๋วครับ แจ๋วเลยแจ๋วเลย ว้าว อีกหนึ่งแต้มครับผม สวยอยู่ อยากเก็บครับ สวยเลยแต้มนี้ครับ สวยอยู่ โอ้ติดเข้าปากครับ แน่น หลังนี้จะเป็นเงี้ยเขียดครับเปลี่ยนใส่เขียดตอนดึก นี่ครับ หลังข้างหน้าได้ยินเสียงดิ้นครับ ตุบตับตุบตับเลย กู้เบ็ดหลังนั้นอยู่ได้ยินเสียง ดิ้นอยู่ไสล่ะ ไสล่ะ ยินแต่เสียงแม่นบ่ฮึ อะไรเบ็ด ยินแต่เสียงดิ้นต้วมต้วมต้วมเบ็ดอยู่ไส เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยนี่นี่ครับนี่นี่นี่ นี่นี่นี่โอ้เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อตั้งกล้องก่อนครับ ดิ้นดิ้น ดิ้นครับดิ้นใหญ่เลย ลงมือนะครับ เบ็ดอยู่ไสโอ้เบ็ดกงเลยครับ โอ้ดิ้นครับดิ้นดิ้นดิ้นอยู่บ่เนาะ ดิ้นครับโอ้นี่นี่นี่ อุปคอครับใส่สวยอยู่ โอ้หลากหลากเลย โอ้นี่ครับ ได้แล้วครับผม มาแล้วใส่สวยเลย นี่ครับ ใส่สวยเลย นี่ เก็บครับ นี่ครับ ใส่สวยเลย ตัวใหญ่ครับ ถือว่าใส่ได้ครับหลังนี้เงี้ยเขียดครับผม ใส่สวยครับแต้มนี่หมานครับมาอีกแต้มแล้วเก็บเลยหมานครับหมานอยู่เงี้ยเขียดเงี้ยปูครับ ใส่สวย นี่ครับหมายล้างบ้านพอได้กินครับผม วันนี้หมานอยู่ ไปต่อครับเหลืออีกนิดนึง เขียดเหลือครับ นั่น เขียดเหลือ จงไว้สามหลังครับ เขียดสองหลังเอ้ยบ่แม่นสามสี่สี่ จงไว้สี่หลังครับ ไปตามแนวขอบสระนี่แหละเศร้าแล้วครับ เก็บเขียด เขียดเหลือสองตัว ปูเหลือสองตัว นี่ครับใส่ไว้ข้างสาน้อยครับ หลังบ้าน รอลุ้นกลางเว้นเบิ่งครับ ว่าสิเป็นยังไง เรียบร้อยแล้วครับกูเบสเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานอยู่บ้านครับผม กลับถึงบ้านแล้วครับนี่ผลงานเข้ามื้อนี้ เมื่อคืนในปลาคอน้อยตัวหนึงครับนั่นตัวน้อยก็โม สอมาได้สามตัวครับเงีย ปูกับเขียด เบ็ด30ครับถือว่าโอเคอยู่หมานอยู่ครับสำหรับเงียปู ครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่ตามรับชมคลิปครับผม ลาไปก่อนกับภาพปลานี่แหละครับ ปูมาใหม่ๆเลย สวัสดีครับผม